สวัสดีครับวันนี้เรามาลงแรงเจอแรงพันสองเก้าสิบนะครับ ทีมเขาโอ้โห โหดมาก อืมเลยเอารับสันตัวใหม่ และฟอร์ดสี่เก้าตอเลส สุดนะคนนี้ มาเจอโฟวานอนนะในวันนี้ อืมแล้วแสดหัวทิ่มแม่ง โอ้โห ตัวเกมลุกเราไม่ค่อยหัวฟ้า กดเริ่มไปลุยกันเลยเถอะ หมุนอีกแล้ว ได้ ทำไมเกมนี้หมุนนานนะวะ อ่าเข้าได้แล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะใครเจอผมในแรงนี่ทักมาบอกได้นะครับ หมุนอีกแล้วเข้าละ เราเป็นเจ้าบ้านนะเคลียร์มาก่อนเลย อันนี้เราจะเล่นลูกสุดเดินลูกชิ่งนะครับ อืมเข้าไปชิ่งแปะคืนพุ่ง ยิงอือไฟแค่บาแม่งโคตรไวเลย ยังไงมาฝากที่แบ็คแฮมมาหยอดโอ้โหหยอดแบบนี้เลยครับเนี่ยเปิดตีลงท่าน ให้มาที่คาเบียลชิงกลับไปอีกที เปิดตีหักเข้ามากลางแล้วก็คืนไปที่โรแบร์ปิแลนให้มาแดนนี่เบคแฮม จะให้ต่อที่วายามแต่จังหวะนี้ฟาวไปก่อนครับ ฟาวที่เคนบาว นะครับ ไม่ดูรีเพย์ด้วยครับ ฟรีคิกนะครับเดินลูกส่งใกล้ๆมาแต่เบอร์แคมวิ่งถลำไปครับโดนแบ็คแฮมตัดมาได้ให้มาที่แฟนโดตอเรสพลิกครับพยายามจะพลิก ล็อกกลับมาก่อนให้มาที่เน็ตเวท เน็ตเวท เน็ตเวทวนก่อนให้มาที่ปูโย เซตครับค่อยเซตครับ แล้วค่อยๆดูเชิงไปก่อนนะเบอร์แคมตัดได้เฉยแล้วลูกนี้ให้มาโอบา แทงต่อลูกนี้ที่โอบาอีกทีแตะเข้าซ้าย ยิง อือหือ อืมงอคันแม่งยังเซฟไปได้ครับ ไหนเขาต้องสกิลก่อนดูเชื้อก่อน ดูเชื้อก่อนแกะออกมาได้ตรงนี้ ให้ข้ามไปที่ปาร์คจีซองแล้วอืมให้ต่อมาดูเชื้ออยู่ครับอืมสไลด์ดักไม่ได้นะนึกว่าจะให้ตรงกลางลูกนี้แบ็คแฮมให้มาตอเลส แปะคืนแบ็คแฮมมา ยังไงกดคอแล้วลูกนี้เปิดวงเกมมิ่งครับ อืม กะเอาแบ็คแฮมมาเปิดอย่างเดียวนะครับเกมนี้เขา นะครับให้ข้ามไปที่ เปิดตีให้มาเบิร์กแคมดีต่อลูกนี้ติดแบ็คแฮมออกผมเล่นยังไงเนี่ย ให้มาที่ปูโยพาขึ้นมาก่อนพากิแดงขึ้นมาก่อนแล้วก็หยอดข้ามมาที่แบ็คครับเนเวตมงคืนนะที่เลวิน เลวินกระแทกต่อคริสเตียโนโรนัลโดให้มาที่ไบอันรับสันครับขายที่แบ็คแฮมอีกแล้วจะเปิดมงอีกแล้วครับ ให้มาที่ปาร์คจีซองให้มาที่โรเบสัน ให้ไบอันรับสันนะเดวิดแบ็คแฮมล็อกหนีมาหนีเปิดตีมาเปิดลูกนี้นึกว่ายิงครับ เรโน่ยังเซฟเอาไว้ได้ ให้มาต่อที่กาเบรียลลูกนี้กาเบรียลให้ต่อปีแลนให้เปิดตีชิงมาที่ปีแลนพี่ออกมาได้ให้เวล่าคายต่อครับลูกนี้หลุดมาข้างๆครับปีแลนแต่เบอร์แคม ดึงตัวลงไปเอาบอลครับเรามาลูกนี้สไลด์ ฟาไปก่อนครับจังหวะนี้ไม่มีคนเติมขึ้นมาเล่นเลยครับ ถ้ามุดเบอร์แคมแล้วดึงตัวลงไปเวล่าเติมไม่ค่อยได้ครับ จังหวะนี้เขาได้เตะขึ้นมาครับ ทางไหนครับ หยอดยาวแล้วแต่กา เบี้ยวแล้วตัดไปได้ให้มาที่เบอร์แคมสลับอีกแล้วเบอร์แคมช้ามากเลยนี้ ให้มาเลวินครับเขาก็เซตขึ้นมาเหมือนกันครับบิวอัพแบบ นี่สโค โคยอดข้ามอีกแล้วฟานโนตอเรสแต่กาเบรียลตัดเอาไว้ได้เบนดาลีนเฮกตอร์ให้มาเติมแล้วอันนี้แบ็กเติม ให้มาที่เบอร์แคมวงต่อมาโอ้โหตอนนี้เกมนี้ผมเล่นเป็นอะไรไม่รู้ มาที่แบ็ครับสันต่อมาที่โรนัลโดเลวินเลวินดูเชิงข้ามแบ็คแฮมอีกแล้วลูกนี้ แบ็คแฮมมงคืนปาร์คก่อนปาร์คให้มาตอเลสพลิก ให้มาที่แบ็คแฮมได้เปิดอีกแล้วครับลูกนี้เปิดมาแคมเบลยัง มงสกัดออกไปได้จิโร่ตั้งป้อมไม่โคจริงลูกนี้ ดีนะเขากดยังไม่เต็มหลอดเท่าไหร่ครับเต็มหลอดเพราะว่าน่าจะข่ายขาดลูกนี้นะมาที่ปาร์คยีซุงต่อที่สโคอีกทีลูกนี้ยังไง เฟกหลอกมาเวล่าตัดไปได้ครับเวล่าจะโต้ครับแต่หมดก่อนแล้วลูกนี้ จบครึ่งแรกไปก่อนนะถ้าลูกนี้ผมว่าถ้าไม่หมดผมน่าจะได้สกอร์นะ เกมเคาน์เตอร์ของผม นะครับ โอ้ เปลี่ยนใครเดี๋ยวโทมัสโลซิกกี้ครับ ยังก่อนนะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน อันนี้การขึ้นบอลของเขาเขาค่อนข้างจะขึ้นบอลด้านข้างนะข้างมาข้างส่วนผมก็ขึ้นตรงกลางเยอะก็หน่อยนึงนะ นี่นะ ผมก็ขึ้นตรงกลางเยอะโอ้โหทางขวาไม่ได้ขึ้นแล้วผมแต่เขาขึ้นทางแบ็คแคมอย่างเดียวแล้วเปิดมงอย่างเดียวเลย เปิดให้โรนัลโดอย่างเดียวแล้วลูกนี้ เกมนี้ ผมว่าผมต้องเปิดกลับแล้วแต่ตัวผมแม่งมงไม่ค่อยดีนะครับแล้วเปิดคัตแบ็กเนี่ยเปิดเลียดผมว่า เกมนี้ผมน่าจะสู้ได้อยู่เรือนต่อครับ ต่อเลยพลิกมาที่แบ็คแฮมอีกทีครับปีแลนให้แบ็คสัน ให้แบ็คแฮมมาที่ตอเลสโอ้โหชิงอีกแล้วชิงมาที่แบ็คแฮมเปิดอีกแล้วลูกนี้แคมเบลอืมแคมเบลต้องขึ้นนะครับ จีโร่ตวัดมาได้ลูกนี้ยังไง อืมแฟะลุงเบิร์กเราโดนเตะล่วงไปแล้วครับอืมจังหวะนี้เลยไม่มีตัวเติมแล้วผมจะชิงด้านเดิมในจังหวะนี้ ไม่มีตัวเติมเลย นะเลวินให้มา พอสโคพิงอยู่โอบายแย่งบอลไม่ได้แล้ววันนี้ หยอดข้ามอีกแล้วเดวิดแคมจับบอลลงได้กดคอเลยโอ้โหลูกหน้าโกโค้งอ้อมขนาดนั้นคิดเอา เปิดอย่างโค้งนะนี่เป็นใบเหลืองย้อนหลังของพาสโคที่ไปเสียบเฟเดริกลุงเบิร์กของเรานะ พลังหัวแดงกอซิล่าเลย ยังไงให้มาอันนี้เวลาเลนชิงต่อจูโดคายต่อให้ลุงเบิร์กวนอยู่คืนกลับไป เวลาเลนต้อง ค่อยๆเคลื่อนกลับมา ขึ้นไม่ได้เอาตอนนี้ส่งผิดแต่จูโดแก้ งานไม่ได้ครับแก้งานให้เพื่อนนะแคมเบล ชิงกันต่อตรงนี้เจโดขาออกแกะออกมาได้เบนารินให้ที่เฟเดริกลุงเบิร์กคืนที่เบนารินดิ ให้ที่ลุงเบิร์กลุงเบิร์กให้ที่โอบางโดนตัดไปอีกแล้วครับ ขึ้นเกมยากจริงนะสี่สองสองเจอสี่สองสอง ยังไงฮะ ตอเลสจะจิ้มลูกนี้โดยังไงโดจี้อยู่จี้อยู่ข้ามมาที่แบ็คแฮมอีกแล้วลูกนี้ อืมให้ตอเลสแล้วพี่ยิงอืมดูนะครับเนี่ยอืมเกือบโดนนะเนี่ย อืมถ้ายิงดีผมโดนแล้วเนี่ยลูกเนี่ย อืมใจหายใจคว่ำกันไปเป็นหน้ากองแล้ว อย่างที่แคมเบลต่อจังหวะนี้เขากด stop ครับ จังหวะนี้เขาเผลอต้องเผลอแล้วต้องเผลอกด stop จังหวะนี้มือลั่นปล่อยเอาจังหวะนี้หลุดดิครับ ปุโยออกจากตำแหน่งนี้ออกแล้วเปิดโหม่งจะเปิด cut back เปิดเลียดผมหน่อยยังไงฮะข้อหากด stop ว่าต้องโดนลงโทษครับ แดนิสเบิร์กครับแล้ว ข้อหากด stop เราต้องโดนลงโทษไปก่อนเลยครับหนึ่งลูก โอ้แล้วเขาเผลอกด stop เนี่ยกดเผลอครับ ยังไงเขาน่าจะเปลี่ยนผมจำได้ตอนต้นเกมน่าจะมีแรชฟอร์ด แรชฟอร์ดสี่ร้อยกว่าบาทอยู่ เขาน่ายังไม่ได้เอาลงมาผมว่าน่าจะต้องเอาลงมาครับ ขับขันนะเปิดหม่งโดนนำครับโดนเปิดกลับดีครับเปิดเลียด ยังไงครับยังไม่กดอีกนะครับยังไม่กด เรารอกันได้เรารอได้ครับสบายแล้วครับ รอยันเช้ายังได้เลยครับ อ่าไม่กดจริงด้วยว่ะ ใจได้ผมรอยันเช้าแล้วครับทุกท่าน ยังไงครับอืมกดสักทีครับมาครับลุยกันต่อครับตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะครับ นำอยู่หนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาเปลี่ยนไมเคิลโอเว่นลงมาแทนคริสเตียโนโรนัลโดมาราโดน่ามาแทนแบร์รับสันนะครับ แล้วก็แรชฟอร์ดมาแทนเดวิดแบ็คแฮมนะครับเปลี่ยนแบ็คแฮมออกแล้วไม่เปิดแล้วครับจังหวะนี้แบ็คแฮมเปิดจนหมดแล้ว นี่เราคลายต่อมาที่เฟเดริกลุมเบิร์กแตะหนีเลวินโอ้โหเร็วมากลุมเบิร์กสปีดหนี ให้มาต่อที่โอบามยองวันนี้จะพลิกมาได้สวยยิง พลาดนิดเดียวครับโอลิเวอร์คาน ถ้าเป็นผมบอกเลยลูกนี้ไม่พลาดแต่ข่ายขาด นะเบิร์กแคมป์ได้เปิดแล้วลูกนี้ไง เปิดกดได้ติดก้อยเข้าไปอืมเกือบถึงหัวโอลิเวอร์คานออกมาตัดทันครับ ยังไงเบิร์กแคมป์ขายตรงกลางปีแลนให้ไปก่อนนะยังไม่ปั่นนะ ให้ที่เบนารินเบนารินคืนมาลูกนี้พุ่งตรงๆเบนารินอีกทีครับลูกนี้แต่ได้หักเข้ามา อือหือ โอเวอร์คานอีกแล้วครับอะไรมันจะรู้ขนาดนั้นครับ นึกว่าโอเวอร์คานรู้อนาคตออกตัดโคตรดีครับ ยังไงครับเราได้บุกต่อให้มาที่เบอร์แคมป์หักที่เบนลินวิ่งแซงเหมือนเดิมมาลูกนี้ยังไง ได้เปิดไหมครับได้เปิดไหมครับอือหือบอลออกไปก่อนมึงจะไขว้ทำไมวะ ไม่ได้จริงๆเลยแต่อ้าวแต่ยังได้เตะมุมของเราอยู่เนี่ยครับ ยังไงเบอร์แคมป์เปิดติดก้อยไปอีกแล้วลูกนี้ยังไงจิวโดเกิดได้หมดครับไอปีแลนเข้าขวานมัน นิดเดียวครับพี่บูแบ็คเพจสวัสดีครับ ไม่ใช่ครับโรแบร์ตพีแลนนะครับ ไหนว่าคานจะ เล่นสั้นมาที่เคนบาวครับ ฟานเคนบาวให้มาปาร์คจีสองครับกระแทกต่อที่มาหน้าแล้วพลิกอย่างไวแล้วตอนนี้โดนนำครับ เน็ตเวทแทงต่อที่ต่อเลยครับอืมกาเบรียลวิ่งตามไปอยู่ยังไงต่อเลยเปิดเข้ามาแคมเบลต้องมงเลยนะอืม ต่อไปต้องใส่ภาระให้แคมเบลหน่อยครับมงเยอะจริงๆครับวันนี้เฟเดริกเบิร์กให้มาที่ได้ให้ถลำไปหน่อยครับนะครับเซตกันใหม่ ให้มาโหโดนจิ้มไปนิดนึงไม่แล้วได้อยู่จิวโดเอาแบตเด้งนะตรงนี้เอาเอาแบตเด้งยังได้อยู่เอากลายเป็นดีเฉยเลยครับ เอา เอาดูเฉยแล้วตัวนี้เปิดเลียดเลยดีครับคัทแบ็กเป็นไงฮะสายเปิดหม่งเจอเปิดเลียดไปหน่อย เออ ตกใจหมดแบตเด้ง นาทีเก้าสิบสองน่าโดนสวนยิงลูกนี้มาผมโดนเสมอนะแต่กลายเป็นดีเฉยเลย สังงั้นนะครับ โอ้โหหมดแล้วครับ สุดยอดจริงนะเกมนี้ ตึงนะผมว่าแรงเขาสูงกว่าผมด้วย เจอเปิดหม่งไปหน่อยเจอแบ็คแฮมเปิดหม่งอย่างเดียวเลยลูกนี้แคมเบลหัวชาร์จ โอ้ วันนี้เราจะไปกันที่แรง ผมว่าผมอยากไปยืนสักพันสี่ให้ได้นะครับ จากด้วย full team เนี่ยครับเราจะไปยืนพันสี่ด้วย full team เนี่ย เนี่ยใครได้แมวได้แมวได้เราไปดูกันโอโอบาเมยองครับอยู่แล้วครับตลอดกาลครับโอบาเมยอง โอ้วันนี้โอมาหน้าลงมาครับ โอ้ตัวเขาดีนะตัวเขาโกงนะทีมเขาสวยนะ สี่สองจะสี่สองจะขึ้นเกมยากอัตราคอมบอลโหเขามากกว่าด้วยแต่แต่การยิง ก็เท่าๆกันนะ คนที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ